สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปริ้นจะพามารู้จักประวัติและวิธีการสั่งเมื่อไปร้าน American Breakfast ที่อเมริกา ร้านอาหารเช้าแบบอเมริกันมีมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ กันแล้วค่ะ บรรยากาศร้านก็จะเหมือนที่เราชอบเห็นกันในหนัง หรือในอเมริกันซีรีส์เลย ร้านจะตกแต่งเป็นสไตล์เรโทรมีสีสันสดใส และบรรยากาศที่เป็นกันเองค่ะ โดยจะมีsignature เป็นเก้าอี้บูธสุดคลาสสิกและ jukebox นั่นเองค่ะ เวลาเรามาที่ร้านเนี่ยจะมีเมนูให้เลือกหลากหลายมากๆค่ะ เมนูsignature เลยก็คือแพนเค้กวาฟเฟิล egg benedict sausage และอื่นๆ อีกเพียบเลยค่ะ จะสั่งมาทานคู่กับกาแฟ หรือจะมิลเชคก็ฟินสุดๆ ไปเลยค่ะ มาดู tricks and tips ในการสั่ง American Breakfast กันบ้างค่ะ หนึ่ง. เครื่องดื่มส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบ refill ค่ะ ส่วนใหญ่คนก็จะสั่งกาแฟมาดื่มกันจะเติมกี่แก้วก็ได้นะคะ ราคาแก้วไม่ถึง สาม เหรียญเลยค่ะ ถูกมากๆ สอง. เวลาสั่งอาหารนะคะ ส่วนใหญ่จะมีให้เลือก side หรือว่าเครื่องเคียงนั่นเองค่ะ จะมีหลากหลายมากๆเลยนะคะ เช่น hash browns french fries home fries mashed potatoes และอื่นๆ อีกเพียบเลยค่ะ สาม. เมนูไข่ก็มีหลากหลายแบบเช่นกันค่ะ พนักงานเนี่ยจะถามเราว่า how would you like your eggs รับไข่แบบไหนดีคะ fried egg หรือว่าไข่ดาวฝรั่งเนี่ยจะมีความสุก สี่ แบบด้วยกันค่ะ หนึ่ง. Sunny side up ก็คือไข่ที่ทอดแบบไม่กลับด้าน สอง. Over easy ทอดแบบกลับด้านแต่ไข่แดงไม่สุก สาม. Over medium คือทอดแบบกลับด้าน ไข่แดงเกือบสุก สี่. Over hard คือทอดแบบกลับด้าน ไข่แดงสุกเต็มที่ค่ะ ส่วนเมนูไข่อื่นๆนะคะ ก็จะเป็น omelette ไข่เจียวฝรั่งค่ะ scrambled egg ก็คือไข่คนนั่นเองค่ะ poached egg ไข่ดาวน้ำเป็นต้นนะคะ ใครที่มาอยู่อเมริกาแล้วยังไม่เคยลองไปทานอาหารเช้าอเมริกัน ถือว่าพลาดมากเลยนะคะ ดูจบคลิปนี้อย่าลืมไปลองทานกันดูนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดเกร็ดความรู้ดีๆในอเมริกา อย่าลืมกดติดตาม ThaiNow กันไว้นะคะ